อาชีพบูชายัญ มนุษย์ สัตว์ สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นซากมนุษย์ ซากสัตว์ ซากสิ่งของ พวกเขาไม่ได้ใช้มีดดาบในพิธีกรรมแบบโบราณ เขาใช้โรงงานและกรงขังเป็นแท่นบูชา เป็นมิจฉาอาชีพที่หากินบนซากศพ หยาดน้ำตา ความทุกข์ระทม ซมซาน การพลัดพรากเพื่อแลกทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งหยาบและละเอียด โรงฆ่าสัตว์ที่เป็นโรงงานผลิตอาหาร คือสถานที่กักขัง ทรมาน แยกสมาชิกในครอบครัวให้พลัดพราก เป็นทุกขั้นตอนของบาป คือกิเลสที่ออกแบบมาเพื่อรีดเค้นผลผลิตจากชีวิตที่ถูกบังคับ กดขี่ให้กินอาหารที่เต็มไปด้วยสารเคมีพิษ ไปถึงวินาทีที่ปลิดชีพคือการถูกฆาตกรรม คือแปรรูปเป็นปัจจัยสี่ เป็นการค้า เป็นมิจฉาอาชีพ เป็นการรวบรวมกิเลสที่บังคับดวงใจ จิตวิญญาณ
อร่อยมากเลยค่ะมันจูซี่สุดๆคุณต้องลองนะ
คำพูด การกระทำของผู้กินซากสัตว์ เป็นผู้สนับสนุนวงจรนี้ เมื่อบาปคือกิเลสรวมตัวกันหนาแน่น บารมีที่เคยมีก็ลดลง หลวงปู่สด จันทสโร คือหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ทำให้ร่างกายมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ เป็นพื้นที่ของบารมี 30 ทัศ ที่เดินทางมาจากศูนย์กลาง อู่มหาสมุทรบารมี 30 ทัศ ที่อยู่ศูนย์กลางจักรวาลพระ ต้นธรรม ต้นธาตุ เพื่อทำให้กิเลสทั้งหมดในร่างกายมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ ถูกบารมี 30 ทัศดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็นบารมี 30 ทัศใหม่ๆ แต่ในวงจรบูชายัญนี้ บารมีกลับถูกกิเลสดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆ จนบารมีในร่างกายมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ มีจำนวนลดลง จะนึกถึงบรรพบุรุษหรือผู้มีพระคุณเพื่อมอบบารมีให้ก็มีบารมีน้อย เพราะบาปคือกิเลสมีมาก ที่ดึงรั้งให้จมลงไปกับกิเลส นี่คือเรื่องที่น่าสะพรึงกลัว กิเลสทำให้เกิดเจตนา การกระทำ กรรม ให้คุณเข้าสู่เส้นทางของบาป คือกิเลส คือการบูชายัญโดยไม่รู้ตัว จากการเอาซากสัตว์ทั้งเนื้อ นม ไข่ มารับประทาน มาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งหยาบทั้งละเอียด ทำให้เกิดภัยจากกิเลสเป็นภัย
อร่อยมากเลยค่ะมันจูซี่สุดๆ คุณต้องลองนะ
พิบัติสงคราม อดอยาก ยากจน ข้นแค้น ถูกกิเลสบังคับ หลอกลวง ไม่ให้เป็นมนุษย์ กิเลสบังคับให้เป็นอมนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์โลกัน เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏสงสาร